ค่ะวันนี้เรามีแขกรับเชิญจากหน้า
ค่ะพี่เอฟซันทีวีค่ะ
เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่อันใหม่ที่เราได้มากันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลย ชิ้นแรกก็จะอยู่ในถุงนี้นะ อันนี้เป็นข้อมือที่เราซื้อมา สองเลย เอ้ย ก็จะมีข้อมือแบบว่าหลากสีอะให้แจมรีวิวอันนี้ ตรงนี้แจมมานั่ง ชิ้นก็จะเป็นข้อมือแบบนี้เนาะ อ่ะ นี่มีรูปแอปเปิลด้วย แล้วก็จะมีรูปมิกกี้เมาส์แบบนี้ นะคะสีม่วง
แล้วก็เป็นรูปดาวค่ะ
เป็นสีเขียวเนาะ ซื้อมา 3 ชิ้น
ใส่ยืดได้
เฮ้ย ต่อไปก็จะเป็น ซากุชิที่เราได้มาเป็นวัฟเฟิล ชิ้นละ10 บาท แล้วเล่นนะคะ20 บาท 20 บาท 20 บาทนะคะ20 บาท ชอบถุงอ่ะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ชิ้นต่อไปเป็นชินนามอนของมินเนาะ เฮ้ยหัวหน้านี่ปากเห็นไหม ไม่ค่อยสโลเนาะ แจ้งเลยดิ
ร้อนมาก
อันนี้แบบว่าใส่เสื้อขาว วันนี้วันสงกรานต์วันที่12 13นะ
สงกรานต์วันแรก
วันที่12เนาะใช่ปะจำไม่ค่อยได้ เนื้อนุ่มมากเลยแต่ไม่สโล เราก็จะมีบันอีกอันหนึ่งนะบีบไปก่อน เป็นบัน ยัมมี่แบร์เนาะ เป็นไง น่ารักวะ ใช่ นะคะ
นี่เป็นบัน
ยัมมี่แบร์
ยามีแบะ
รู้สันจะ เป็นบาน
นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเก่านะ อันนี้คืออาดามาอามิ
อันนี้น่ารักมากเลยเป็นสีเหลืองเนาะ
ของเรามีสองสีค่ะ
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย